รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ตามที่ทราบกันโดยทั่วไปแล้วว่า ในสถานการณ์โรคโควิด -19 ในปัจจุบัน ส่งผลกระทบในหลาย ๆ ด้านทางด้านเศรษฐกิจ สังคม ชุมชน สุขภาพ แต่ยังมีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง สินค้าผลิตภัณฑ์กลุ่มหนึ่ง ที่สามารถพาตัวเองฝ่าฟันจนตัวเองนั้นผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาได้ วันนี้เราจะไปดูกันว่า กลุ่มผลิตภัณฑ์สินค้านี้มีความสนใจมากน้อยเพียงใดตามไปดูกันเลยครับ สถานที่ที่ทำให้คนไทยรู้จักกับคำว่าร่มผ้าขาวม้า และตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณป้าเกษรเพิ่มขึ้น และประภาสิริเง่าโอสานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าเก๋ครับ อะไรคือจุดเริ่มต้นในความคิดในการเริ่มทำร่มผ้าขาวม้าครับ
คือความที่เราเป็นช่างเย็บผ้าอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็จะมีเศษผ้าเยอะ
ครับผม
เรารู้สึกว่าเราเสียดายว่าเราจะทำอะไรดีกับเศษผ้าของเราก็เลยเอามาประยุกต์ดู
ครับ
พอดีเห็นร่มเก่าๆอยู่ที่บ้านอันนึงนะคะ
ครับ
ก็เลยว่าเอามาทำร่มดีไหมเอามาทำร่มแล้วก็ถือไปถือมาคนนั้นเห็นคนนี้เห็นก็บอกสวย
แรกๆทำให้ใช้ตัวเองทำให้ใช้ตัวเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ต่อไปก็ถือเข้าไปให้คนนั้นคนนี้เห็นก็เลย คนอื่นเขาก็เลยเกิดความสนใจ
ใช่ค่ะ
ผลตอบรับเขาตอบรับเรามาอย่างไงบ้างครับ
เขาก็บอกว่าสวยสวยดีนะ ลองเอาไปทำขายดูไหมตามงานบุญก่อนค่ะ
ในพื้นที่ก่อนใช่ครับพอหลังจากนั้นพอมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดตั้งกลุ่มตรงนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับขายดีไหมครับป้าเก๋
ก็ วันแรกเลย เราได้ประมาณสัก20คันค่ะ เราไปขายวันแรก20คัน
ครับ
ดีนะ มีครูกศนแบบจัดกิจกรรมโครงการเย็บด้วยจักรปักด้วยมือค่ะ
ครับ ซึ่งเราเป็นนักศึกษากศน
เราเป็นนักศึกษากศนอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ
เป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้คุณครูก็เลยจัดหลักสูตรขึ้นมา
ใช่ค่ะ
เย็บด้วยจักรปักด้วยมือใช่ไหมครับ
ใช่
ทางคุณครูเนี่ยได้มีช่องทางการจัดจำหน่ายในรูปแบบอื่นให้เราเพิ่มมีช่องทางอื่นไหมครับ
มีค่ะ คุณครูก็ได้จัดอบรมนะคะ สอนการขายทางออนไลน์นะคะ เราก็ได้โพสต์ร่มของเราลงในออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือแฟนเพจนะคะเขาก็ติดต่อเรามาเพื่อจะซื้อร่มของเรานะคะโดยเราก็จะจัดส่งผ่านไปรษณีย์หรือเคอรี่นะคะ
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ
บริษัทขนส่งเอกชน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับทีนี้วิธีการโปรโมทสินค้าของเราแรกๆเนี่ยเราใช้วิธีการยังไงเป็นส่วนมาก
ส่วนมากจะลงที่ Facebook ก่อนค่ะ
ลง Facebook ก่อนยังไม่มีกลุ่มเป็นเพจ
ใช่ ยังค่ะตอนแรกเราใช้
ใช่ไหมครับ จะลง
Facebook ก่อน
Facebook ของใครเป็นแรกๆเป็นต้นๆเลย
อ๋อ ของป้าเก๋ค่ะ
ของป้าเก๋
ใช่
ของป้าเก๋
ของป้าเก๋ก่อน
อ๋อ
หลังจากนั้นเราถึงจะตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมา
แล้วก็ตั้งมาเป็นเพจ
เป็นเพจใช
เพจ
พว่กนี้เราเคยไปปรากฏตัวให้ใครได้ยนต์โฉมบ้างหรือเปล่าครับป้าเก๋ครับ
ล่าสุดนี้เรา ได้รับเชิญให้นำสินค้าผลิตภัณฑ์ไปออกรายการผู้หญิงทำมาหากินทางช่องวัน 31 ค่ะ
ครับ
เราได้ไปต้อนรับท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการที่สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้รับเชิญจากสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ให้นำสินค้าผลิตภัณฑ์ไปจัดแสดงในงานการจัดเตรียมผลิตภัณฑ์พรีเมียมในการแถลงผลการดำเนินงานตามนโยบายรัฐมนตรีประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 ที่หอประชุมคุรุสภากรุงเทพมหานครค่ะ
หลังจากที่เราเปิดกลุ่มผลิตภัณฑ์ตรงนี้มานะครับ
ค่ะ
กลุ่มผู้ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนบ้างและเขาเอาไปใช้ประโยชน์ประเภทไหนบ้างครับ
ค่ะหลังจาก2ปีที่เราลงตลาดมานะคะกลุ่มผู้ใช้ของเราก็อยู่ที่บุคคลทั่วไปนะคะหลังจากที่บุคคลทั่วไปเสร็จแล้วนะคะก็เริ่มมีห้างร้านติดต่อเข้ามานะคะหลังจากที่มีห้างร้านติดต่อเข้ามาก็เริ่มมีเป็นร้านกาแฟค่ะแล้วก็มีโรงแรมค่ะส่วนมากเขาจะเอาไปจัดตั้งแบบเป็นที่เช็คอินนะคะแล้วก็เป็นไปประดับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ไปประดับ ประตกแต่งประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ประดับตกแต่งนะคะใช่แต่ละโรงแรมก็ได้ สั่งออเดอร์มาให้เราผลิตเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นจุดเช็คอิน
สามารถใช้จริงได้ไหมครับร่มผ้าขาวม้าเนี่ย
ได้ค่ะร่มเรานะคะกัน UV ก็ได้กันแดดก็ได้สวยงามก็มีค่ะเราได้ครบเซตเลย
เรามาแนะนำวัสดุอุปกรณ์การทำร่มผ้าขาวม้ากันนะคะร่มค่ะผ้าขาวม้าค่ะ
กระดาษสร้างแบบค่ะกรรไกรค่ะ
ไม้บรรทัดค่ะ ด้ายไนลอนสีขาวค่ะ
กาวร้อนค่ะ ปากกาเมจิกค่ะเข็มสอยได้ค่ะเข็มหมุดค่ะ ชอล์กขีดได้ค่ะ
ต่อไปเราจะมาสร้างแบบทำร่มกันนะคะ ตรงที่ฐานร่มก่อนนะคะ ร่ม 16 นิ้วเราวัดฐานได้ 10 นิ้วค่ะ แล้วเราก็จะวัดทางความยาวของร่มจากฐานถึงตรงที่จอมร่มนะคะความยาวของร่มเราได้ 13 นิ้วค่ะ กลางร่ม เราได้ 6 นิ้วนะคะแล้วเราวัดได้แล้วเราจะมาสร้างแบบกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ เราสร้างเสร็จแล้วจะได้แบบนี้ค่ะ เรามาตัด แพทเทิร์นกันเลยนะคะ
ต่อไปเป็นการตัดผ้านะคะ เราจะนำผ้าขาวม้าที่เราเตรียมไว้มาทำการพับครึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็พับครึ่ง ลงไปให้ได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ หลังจากนั้นเราจะวางไว้บนโต๊ะ รีดให้ผ้าเรียบนะคะ โดยใช้มือของเราเนี่ยแหละค่ะรีดให้มันเรียบนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้แพทเทิร์นที่เราตัด มาวางไว้บนผืนผ้านะคะ ถ้าเรามี2ถ้าเราทำแพทเทิร์นไว้เผื่อไว้2อันเราจะสามารถมาตัดประกบกันเพื่อที่จะให้ได้ทั้งหมด8ชิ้นได้ค่ะ โดยการวางสลับข้างกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้เข็มหมุดนะคะกัดไว้ติดแพทเทิร์นกับตัวผ้าให้ติดกัน เพื่อที่จะไม่ให้มันเคลื่อนออก ขยับออกจากกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้ลวดลายที่สวยงาม และก็ออกมาตรงตามแบบนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ชอล์กขีด ร้อยผ้าอีกครั้ง เพื่อที่จะให้มีลายที่แม่นยำมากขึ้นนะคะ เราจะขีดทั้งหมด3ด้านเลยนะคะ ถ้าชอล์ก ที่เราใช้อาจจะสีที่ไม่ชัดเจนเราสามารถใช้ปากกาที่เป็นปากกาขีดผ้าได้นะคะ ที่มันอาจจะทำให้เราแบบมองเห็นผ้าได้มากขึ้นนะคะลวดลายที่เราตัดเอาไว้ เราขีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการตัดกันค่ะ ตัดตามรอยที่เราขีดเอาไว้เลยนะคะ มือเราอาจจะไม่นิ่งแต่เราก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งประกบเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้มันเคลื่อนนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเก็บเอาส่วนที่เหลือเอาไว้นะคะเพื่อที่จะทำเป็นชายของร่มนะคะ แล้วก็เอาไปทำตัวที่มัด ของร่มนะคะ หลัง พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด8ชิ้นนะคะ เราก็จะได้ลวดลายที่สวยงามทั้งหมด8ชิ้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาจัดเรียงกันนะคะ เพื่อที่จะมาเรียงลวดลายให้มันเป็นผืนเดียวกันนะคะ เวลาประกอบร่มออกมาเราจะทำให้ร่มเรามีลวดลายที่เสมอกันแล้วก็สวยงามค่ะ เราจะได้ผ้าทั้งหมด8ชิ้นค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเย็บชิ้นงานนะคะ นำผ้าที่เราตัดทั้งหมด8ชิ้น เอา2ชิ้นนะคะมาประกบกันทั้ง2ด้านให้เท่ากัน เริ่มเย็บตั้งแต่ ข้างบนลงข้างล่างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราได้ตัวชิ้นงานของระบายผ้าร่มแล้วนะคะจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเย็บประกบกันกับตัวชิ้นงานนะคะ หลังจากเย็บเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ตัวชิ้นงานออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อเป็นเชือกมัด หลังจากที่เราประกอบตัวเสร็จแล้วเราก็จะไปประกอบเข้าตัวร่มนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นวิธีการเข้าประกอบร่มนะคะ ผ้าที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาประกอบใส่ร่มที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ในลักษณะนี้นะคะ เราจะดึงชายแต่ละข้างให้มันเท่ากันนะเข้าไปหา ดึงให้แน่นๆนะคะ ก่อนที่เราจะเย็บเราก็ต้องจัดระเบียบให้มันอยู่ในรูปในลักษณะของร่มนะคะ มาเริ่มเย็บกันเลยนะคะ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะคะ ผลงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะของร่มก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจร่มผ้าขาวม้าและร่มผ้าแพรวาของเราไปใช้ และไปขายติดต่อได้ในเบอร์โทรศัพท์และเพจด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย